เสื้อสไตล์ minimal Japan ลายง่วงนอนจัง เก๋ๆแบบเรียบง่าย เพียงตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต inbox มาเลยนะครับ ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาวาดตัวละครจากเกม ROV กันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีคนขอมาเยอะเลยครับ นั่นก็คือ Violet ครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับ โห มีแต่ผู้ชายขอนะครับ ส่วนใหญ่ ถือว่าเป็น character ที่น่ารักมากนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับผม ก็สำหรับการวาดไวโอเล็ตนะครับ ตัวนี้ยิ่งวาดง่ายเลยครับ เพราะว่าชุดเนี่ยก็ค่อนข้างจะแนบเนื้อใช่ไหมครับ เป็นชุดหนัง เห็นสัดส่วนสรีระชัดเจนนะครับผม เพราะฉะนั้นจะต้องวาดสัดส่วนให้ชัดเจนนะครับ เอวสะโพกอะไรก็ให้เห็นโค้งเว้าเป็น S curve สวยๆนะครับ ขาเรียวๆนะครับ เน้นๆเลยนะครับ แจ่มๆ ตอนนี้ก็วาดกันท่ามกลางสายฝนนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับ ก็อาจจะมีเสียงฝนเข้ากล้องบ้างก็ขออภัยนะครับผม ก็ช่วงนี้จะพยายามเคลียร์ตัวละครจาก ROV ที่ทุกคนขอกันมาเยอะๆก่อนนะครับผม แล้วก็อาจจะคั่นด้วยการวาดการ์ตูนบ้างนะครับ ฉากในการ์ตูนนะครับผม ก็ได้อ่านคอมเมนต์เนาะจากการ request ในคลิป Butterfly นะครับผม ก็น่าสนใจนะ หลายหลายๆคอมเมนต์เลยนะครับ บางคอมเมนต์นี่อยากให้วาดแนวนิทานสอนใจด้วย โอ้โห ผมนี่คิดหนักเลยเพราะว่าผมไม่น่าจะสอนใจใครได้นะครับ <laughs> ผมไม่ได้เป็นคนดีมีคุณธรรมขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือ มันเคยมี วี อาร์ โซ ทำไปแล้วนะครับ ต่อให้เป็นเนื้อเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาเอง มันก็ยังติดภาพของ วี อาร์ โซ อยู่ดีครับ ก็มันมันก็ไม่คุ้มที่จะทำเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยลองคิดเล่นๆว่าเออ ถ้าจะวาดเล่าเรื่องเนี่ยวาดอะไรดีนะครับผม เออวรรณคดีไทยไหม <laughs> นะครับเผื่อเอาพี่ Point of View มาเล่าแล้วผมวาดอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็คิดเล่นๆนะครับ แต่ว่าวรรณคดีไทยผมก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ครับ จะมีชอบๆก็รามเกียรติ์เนาะ เคยเรียนตอนประถมมัธยมเนี่ยแหละ แต่ก็น่าสนใจมากครับสำหรับหลายๆ request ที่คอมเมนต์กันมานะครับ ชุดของไวโอเลตนะครับผมก็จะเป็นชุดหนังเนาะโอ้โหเกือบทั้งตัวเลยนะครับ มีโชว์ช่วงหัวไหล่นิดหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับ ก็ยิ่งง่ายเลยครับเพราะว่าหนังมันก็สีดำอยู่แล้ว นะครับอาจจะอาจจะไม่ต้องไปสนใจเงามาก สนใจแค่ แสงที่มันสะท้อน บนอ่าบนชุดหนัง ก็พอครับ ก็คล้ายๆกันวาดโลหะเลยครับก็คือมันจะเห็น อ่าสีขาวกับสีดำเนี่ยตัดกันเลยนะครับสังเกตตรงต้นขานะครับ ที่วาดนะตอนนี้จะมีสีขาวแบบตัดกับสีดำเลย มันก็จะให้ความรู้สึกของความเป็น วัตถุที่มันสะท้อนนะครับเงาเงา ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับก็วาดเหมือนผู้หญิงปกติ ส่วนเรื่องของหน้าก็บอกไปหลายๆคลิปแล้วเนาะว่าที่เราไม่วาดหน้าตากันเพราะว่า ในงานสถาปัตย์เนี่ยเราจะเน้นบรรยากาศเน้นอาคารมากกว่านะครับ ส่วนของหน้าตาจะเป็นส่วนที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นี่เราก็วาดผู้หญิงมาสองคลิปเบิ้ลเลยนะครับผมมี บัตเตอร์ฟลายแล้วก็ต่อด้วยไวโอเลตทันทีนะครับ ก็วาดง่ายดีครับสำหรับผู้หญิงนะครับ ก็สำหรับค่ายปัดฝุ่นนะครับก็ ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับเหลืออีกสัปดาห์เดียวนะครับที่จะเปิดรับสมัครนะครับผม เปิดถึงหกสิงหาคมนะครับสมัครที่แฟนเพจ เอ็ม เอส ยู Design Camp นะครับ ก็จะเจอกับผมแน่นอนครับผม เป็นติวเตอร์ในค่ายนั้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ Violet นะครับ ก็สามารถ request กันมาได้ครับ request กันมาเรื่อยๆครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละ นะครับ ติดตามผลงานนะครับได้ที่แฟนเพจ Facebook ครับ สมุดสเก็ตครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับที่ Channel นี้เลยครับ Channel สมุดสเก็ตครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อเสื้อกันนะครับผมมีเสื้อขายแล้วนะครับ inbox มาเลย โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ